สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่เราเจอกันเนี่ย เจอกันบ่อยนะครับช่วงนี้วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวสินค้าตัวนี้นะครับ iPhone ห้า สิบหก กิก ที เอช เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ไม่ต้องอ่าไม่ต้องกลัวเลยครับ เครื่องไทยนะครับ ทีนี้เจ้าตัว iPhone ห้า เครื่องนี้นะครับ ผมจะพาไปดูรอบๆเครื่องกันก่อนเนาะอ่านี่นะครับ ติดฟิล์มกระจกไว้นะครับ ติดฟิล์มกระจกอ่าไว้แล้วก็ด้านหลังก็นี่นะครับก็จะมีรอยประมาณนี้นะครับรอยของเขานะครับ แต่ไอ้ฝาหลังนั้นมันเปลี่ยนได้ครับ ไม่มีปัญหาส่วนตัวเนี้ยก็สวยอยู่ครับเนี่ยครับรวมๆแล้วเครื่องก็ยังสวยนะครับอันนี้ลายนิ้วมือผมนะอ่าเห็นไหมนี่นะครับ นี่คือสภาพโดยโดยรอบของเจ้า iPhone ตัวนี้นะครับ สภาพโดยรวมเลยอ่าโอเค ทีนี้นะครับเจ้าตัว iPhone ห้า ตัวนี้เป็นอ่า iPhone ห้า สีดำนะครับ สิบหก กิก ที เอช นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ เรามาดูด้านในกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงอ่านี่นะครับด้านใน ตัวเครื่องไม่ติดรหัสล็อกอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ iCloud หรือ Apple ไอ ดี ต่างๆ ก็เอาออกไว้ให้หมดแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาการใช้งาน เราไปดูโมเดลเครื่องก่อนเลยอ่าตัวเครื่องติดฟิล์มกระจกไว้นะ อืม นี่เลย นี่คือโมเดลเขานะครับ อ่า แล้วก็พวก อ่ารหัสเครื่องต่างๆ ก็ตามนี้เลย อ่า เป็นของแท้นะครับ ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ทีนี้นะครับ พวกในส่วนของกล้องลำโพงต่างๆ เนี่ย ผมก็เทสไว้ให้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าเครื่องเนี้ยมีตำหนินะครับ มีตำหนิในเรื่องของใส่ซิมไม่ขึ้นสัญญาณนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนเลย ไม่รู้มันเป็นอะไรก็เอาไปแก้กันเนาะ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่แบตเสื่อมนะครับทำให้เครื่องร้อนนะครับ และแบตหมดไวนะครับเป็นเพราะแบตเนี่ย เพราะตัวแบตแบตมันเสื่อมเครื่องเลยร้อนนะครับ โอเค แล้วทีนี้ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าสภาพสวยนะ ด้านหน้าเนี่ยสวยเลย แทบจะมองไม่ออกเลยว่าเป็นของมือสองนะครับ แต่ถ้าพลิกด้านหลังไปเนี่ย ฝาหลังช่วงนี้คุณสามารถนำไปเปลี่ยนได้ อ่าตำหนิก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ หนึ่งเลยใส่ซิมไม่ขึ้นสัญญาณ อ่าสองแบตเสื่อมนะครับทำให้เครื่องร้อน อ่าประมาณนี้ ส่วนสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยก็มีตัวสายชาร์จให้นะครับ ผมจะแถมสายชาร์จไปให้นะครับ อ่า กับเจ้า iPhone เนี่ย iPhone ห้า ราคาเบาเครื่องเนี้ยสำหรับคนที่อ่าจะนำไปเป็นอะไหล่ก็ได้ หรือจะเอาไปซ่อมก็ดีนะครับ คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเอาความคุ้มในด้านไหนนะครับ ทีนี้ ก็ เนาะ ผมเชื่อว่า <laughs> คุณต้องชอบมันอยู่แล้ว ราคาก็ไม่สูงด้วย ราคาราคายาวๆอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ควรพลาดกันเนาะ กับเจ้า iPhone ห้า สิบหก กิกตัวนี้นะครับ อืม ดีกว่าไปซื้อพวกติด iCloud มาในราคาเดียวกันก็ไม่เหมาะเนาะ อ่า โอเค เป็นอะไรก็ได้ ไปซ่อมก็ดี อืม สำหรับผมนะครับ ตอนนี้ก็มีบริการฝากขายแล้วนะครับ ก็ สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากขายสินค้า ไอ ที แต่ไม่มีเวลานะครับ ก็มาส่งมาฝากผมขายได้นะครับ อยากขายเท่าไหร่ก็ขายเลย ส่วนคนที่สนใจ iPhone ห้า สิบหก กิก เครื่องนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามทั้งทางเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ ผมจะเม้นทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ผมยงยุทธพูนทรัพย์ก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ